สิบ อันดับไอเทมที่ผู้เล่น Terraria Mobile ชอบมากที่สุด ผลโหวตออกมาจากกลุ่ม Terraria ของต่างชาตินะครับ เหมียวเมอร์ เป็นอาวุธประเภทโจมตีระยะใกล้ หาได้จากการฆ่าบอส Moon Lord โอกาสได้ หนึ่งใน เก้า หรือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่คนชอบไอเทมนี้นะก็เพราะว่าเอฟเฟกต์การโจมตีของมัน ทุกๆ ครั้งที่แกว่งดาบจะปล่อยเจ้าแมว Nyan Cat ออกไป แถมยังมีสายรุ้งตามกับเสียงแมวที่โคตรจะน่ารัก Surgeon United Shield เป็นอาวุธประเภทโจมตีระยะใกล้ หาซื้อได้จาก Traveling Merchant ในราคา สามสิบห้า โก เหตุผลที่คนชอบก็เพราะว่ามันเท่ ใช่ แค่นี้แหละ พอใช้แล้วอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเป็นกัปตันอเมริกาก็ได้นะ แบบพวกกำลังต่อกรกับวายร้ายอะไรเงี้ย Rod of Discord เป็นไอเทมประเภทอุปกรณ์และเครื่องมือ หาได้จากการฆ่า Chaos Elemental ที่อยู่ใต้ดินใน biome Hollow โอกาสได้ หนึ่งใน ห้าร้อย หรือ สองเปอร์เซ็นต์ในโหมดธรรมดา โอกาสได้ หนึ่งใน สี่ร้อย หรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในโหมดไม่ธรรมดา เหตุผลที่คนชอบก็เพราะว่ามันสามารถวาร์ปหรือ teleport ได้ ในระยะหนึ่งหน้าจอ ก็ไม่ค่อยใกล้ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ เป็นอะไรที่พอดีพอดีนะ เป็นไอเทมที่คนชื่นชอบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว Jewel of Light เป็นไอเทมเรียกสัตว์เลี้ยงประเภทให้แสงสว่าง หาได้จากการฆ่าบอส Empress of Light โอกาส drop หนึ่งใน สี่ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหตุผลที่คนชอบก็เพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มาใหม่ แล้วมีความน่ารักมากเลย แถมยังส่องสว่างได้อีก Eventide เป็นอาวุธประเภทโจมตีระยะไกล หาได้จากการฆ่าบอส Empress of Light โอกาส drop หนึ่งใน สี่ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหตุผลที่คนชอบก็เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่โคตรจะสวยเลย เวลายิงธนูออกไปนะลูกดอกจะกลายเป็นสีรุ้ง แล้วยังใช้ได้ดีในการสู้บอสอีกด้วย Last Prism เป็นอาวุธประเภทเวทมนต์ หาได้จากการฆ่าบอส Moon Lord โอกาสได้ หนึ่งใน เก้า หรือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหตุผลที่คนชอบอาวุธนี้ก็เพราะว่าการโจมตีเนี่ยมันจะยิง beam ออกมาเป็น หก สี ยิงลำแสงอ่ะเออ ยิงออกมาแล้วก็รวมกันเป็นเส้นตรงนะ เป็นสีสายรุ้งเป็นอะไรที่สวยมาก ไอเทมนี้เป็นไอเทมที่นิยมมากนะในสมัยก่อน และเป็นไอเทมที่ผมชอบมากที่สุดเลย Terra Prisma เป็นไอเทมประเภทอัญเชิญ หาได้จากการฆ่าบอส Empress of Light ในตอนกลางวัน จะ drop แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บอส Empress of Light จะโจมตีเราทีเดียวตายในตอนเช้า บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หัวร้อนมากๆคนที่คนชอบนะก็เพราะว่าเวลาอัญเชิญมันออกมาเนี่ย จะเรียกดาบออกมาเป็นอะไรที่สวยงามมาก ใช้สู้บอสได้ทั้งเกมอ่ะผมบอกเลยไอเทมเนี้ย Stardust Armor หรือชุดเกราะ Stardust เป็นไอเทมประเภทชุดเกราะ หาได้จากการเอา Fragment Stardust มารวมกับแร่ Moon Lord ที่เผาแล้ว เหตุผลที่คนชอบก็เพราะว่าเมื่อใส่ชุดเกราะครบเซตแล้วเนี่ย จะมี Stardust Guardian ออกมาอยู่ข้างหลังเรา และคอยช่วยทำ damage ที่คนชอบก็เพราะเจ้านี่นี่แหละ เวลามันต่อยเนี่ยมันจะต่อยแบบรัวๆนะ คล้ายๆกับ Stand ในเรื่องโจโจ้นั่นเอง Stella June เป็นไอเทมประเภทเวทมนต์หาได้จากการฆ่าบอส Empress of Light โอกาส drop หนึ่งใน ห้าสิบ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ในโหมดธรรมดา โอกาส drop หนึ่งใน ยี่สิบ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ในโหมดที่ไม่ธรรมดา เหตุผลที่คนชอบก็คือมันเป็นไอเทมเวทมนต์ที่มี damage จัดจ้านมาก เวลาโจมตีจะปล่อยดาวใส่ monster เวลาปล่อยออกไปเนี่ยน่าจะติดตามได้นะ และเป็นไอเทมที่คนส่วนใหญ่เขาใช้จนจบเกมเลยทีเดียว และมาถึงอันดับที่ หนึ่ง อันดับสุดท้าย Zenith เป็นอาวุธประเภทโจมตีระยะใกล้ หาได้จากการนำดาบทั้ง สิบ ชนิดมารวมกันใน Anvil ระดับ สอง ใครอยากดูวิธี craft อย่างละเอียดเนี่ยก็หาดูได้จาก YouTube นะ มีคนสอนเยอะแยะเลย และเหตุผลส่วนใหญ่ที่คนชอบดาบนี้ก็เพราะว่ามันมีพลังในการทำลายล้างที่สูงมาก ระยะในการโจมตีก็ไกลเหมือนกัน และนอกเหนือจาก สอง อย่างนี้ก็คือความเท่ในการโจมตีนะ เวลาโจมตีเนี่ยมันจะปาดาบทั้งหมดที่เราเคยเอามารวมกันนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆ เป็นไอเทมที่หลายคนบอกว่าถ้าได้มาเนี่ยบอสตัวไหนก็ไม่กลัวเลยแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีไอเทมไหนที่ถูกใจเป็นพิเศษหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะฮะว่าชอบไอเทมนี้เพราะอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้าหากคลิปเรามีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะและกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ